แท็กเปิดโลกเปลี่ยน <laughs> เข็มกระดิ่งวาวกระดกนี่โอ้โหชอบมากวัยรุ่นชอบเป็นรถใช้รอบ สวัสดีครับผม พง power up นะครับน้องบิน 94 อู่ซ่อม Honda ตอนนี้ก็ 10 ปีนะครับย่างปี 11 ครับ ที่อู่ซ่อม Honda ทุกรุ่นยกเว้นสี ไม่ทำเบรกคลัตช์ช่วงล่าง overhaul modify ใช้สำหรับแข่งขันในสนามครับก็ได้ครับ รถที่ผมใช้แข่งขันก็คือเป็น Honda 3 ประตู EG ปี 92 เป็นเครื่อง single cam ท่อนล่าง 17 ฝา 15 คือเป็น step ของอู่ผมอยู่แล้ว ถือว่าเป็น cam เดียว single cam ที่แรงและงบไม่สูงไม่บานปลาย หลักๆผมใช้กล่องลมนะครับผมเป็นคนจูนเองทำเองประกอบเองขับเองที่อู่คือมาจบเลยครับ ย้อนไปเมื่อผมอายุ18ดีกว่า ผมอยู่กับลูกพี่ใหญ่เลยง่ายๆเลยจูนไบออฟผมเป็นช่างครับติดตามแกไปตลอดการแข่งขัน drag ทุกอย่าง circuit rally มีความใฝ่ฝันว่าอนาคตถ้ามีอู่อยากจะมาแข่งรถสุดท้ายผมก็ทำได้ <laughs> ก็รายการโตโยต้านะครับงานของพี่บางง่ายๆ 3K ที่ติดปากกัน <laughs> ลองรุ่น single cam C77 แล้วก็ cam เดียว 87 เป็นหลักC7 ก็ของพี่ป๊อปครับ แจ๋วมาก ถ้าในมุมมองผมนะการแข่งรถเปลืองไหมถามว่าเปลืองไหม บอกตรงมันเปลือง แต่มันเป็นความชอบของเรา <laughs> คุณต้องการอะไรดีกว่าคุณอยากได้แค่ไหนเป้าหมายคุณอยู่ตรงไหนแค่นั้นเองถ้าคุณอยากจะชนะเขาคุณก็ต้องทุ่มเยอะแต่คุณ มีเป้าหมายว่าเอาแค่ตรงเนี้ย พอแล้วไม่มีคำนี้ไม่มี <laughs> สำหรับน้องๆหน้าใหม่อย่ามาวิ่ง circuit นะครับคือรถละ ต้องดูว่ารถเรามีอะไรบ้างมาคุยกันอยากวิ่งขนาดไหนหลักๆคือต้องมีโช้คช่วงล่างยางมาก่อน <coughs> เครื่องยังไม่ต้องเต็มครับหัดซ้อมลายหาจุดเบรกจุดเลี้ยวให้ได้ก่อนแล้วค่อยขยับเครื่อง หลักๆคือยางโช้คช่วงล่างต้องดี กล่องต้องมีนิดนึงแต่เครื่องยังไม่ต้องทำมาก ขับให้ได้ก่อนหาจุดเบรกจุดเลี้ยวให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาว่ากัน ทำไมลูกค้าชอบ Honda เพราะอะไร Honda เป็นรถที่เป็น VTEC ที่ขับสนุกตอบโจทย์ได้และราคาไม่แรง อะไรตอนนี้ถามว่าหายากไหมก็หายากแต่ก็มีขายอยู่ครับแต่ราคาอาจจะสูงไม่น้อยมันเป็น NA ที่แรงมากนะ Honda คำว่า VTEC แท็กเปิดโลกเปลี่ยน เข็มกระดิกวาวกระดอกนี่โอ้โหชอบมากวัยรุ่นชอบเป็นรถใช้รอบแต่ผมชอบเสน่ห์ของ Honda ผมว่าเป็นรถที่มีเสน่ห์เป็นเครื่องที่น่าค้นหา คำว่า VTEC อะ สำหรับรถลูกค้าอยากวิ่ง circuit แนะนำครับ กำมือมาเลยพื้นฐานต้องมีเครื่องเข็มเดี่ยวก็ได้ B ก็ได้มีกล่องจูนก็เบสเสร็จพร้อมวิ่งก็กำคร่าวๆ50,000ครับ basic เริ่มต้น มาลองวิ่งมาลองคุยกันก่อน รถไฟฟ้าสำหรับผมเฉยๆนะ ตราบใดที่รัฐบาลยังขายน้ำมันอยู่ จะ ได้ซ่อมแน่นอนรถน้ำมันไม่หมดจากโลก ไม่ทั้งหมู่ขายอะไร วงการเหมือนเดิมครับอยู่เบื้องหลังนี่ป่ะเพราะเราเกิดเราโตมาจากตรงนี้เราทิ้งไม่ได้คือรักวงการมอเตอร์สปอร์ตพูดง่ายๆเลย ก็ฝากอู่นะครับ อยู่ซอยน้ำมิน94นะครับซ่อม Honda ทุกรุ่น เบรกคลัตช์ช่วงล่าง modify ลงแข่งขันในสนามเท่านั้น รถบ้าน รถใช้งานได้หมดครับ แล้วก็อู่อยู่ซอยน้ำมิน94ครับเข้ามา2 เมตรขวามือเบอร์โทรก็ข้างล่างเลย Facebook ณัฐพงษ์ พรหมขุนทอง นั่นแหละครับ ก็ฝากด้วยนะครับ